อ่ะรีวิว popcat เข้าไปที่ลิงก์นี้กดเลย เล่นเลย แค่นี้เหรอลูก
อืม
เล่นแค่นี้ไปกดไปเรื่อยๆเหรอลูก
อืม
กดไปเท่าไหร่อ่ะ
กดไปก็เท่าไหร่ก็ได้แบบ
กด
เดี๋ยวมันก็ถึงล้านเอง
มัน จะแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วมันจะมีใครชนะยังไง
ไม่มีอะประเทศอะชนะ
ประเทศชนะ ไหนดูว่าประเทศไหนได้ทำได้เท่าไหร่ดูยังไง
มันหายไปแล้วอ่ะ นี่ไง
ไหนตอนนี้ประเทศอะไรลูก ไทยแลนด์ขึ้นอันดับหนึ่งเลยเหรอ
ประเทศไทย
ไต้หวัน มาเลเซีย ฟินแลนด์ worldwide ทั้งประเทศ85 85,000 ล้าน หมายถึง5,000ละที่กดน่ะเหรอ ของเรา27 ล้านอะนะ
อืม
ไม่ใช่27,000 ล้าน กดเล่นน่ะเหรอลูก หมายถึงครั้งจำนวนครั้งที่กดเล่นน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ อ่ะเล่นต่อไป เพื่อให้ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็แค่จิ้มจิ้มไป แค่นี้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เล่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กดเล่น relax เหรอลูก ผ่อนคลาย โอเค รีวิว popcat กดไปเรื่อยๆ